เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ ผมก็กดมาแล้วนะครับ ที่ฟันเฟืองขวาบนของจอนะครับ กดปุ่มโอเค ที่จอเราจะเห็นคำว่าเครือข่ายนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ จะเห็นคำว่า Wireless Connect นะครับ ในที่นี้มัน on Moto G ห้า จี Plus นะครับ เชื่อม Wi-Fi แล้วนะครับ โดย Wi-Fi ที่เชื่อมก็เป็นตัวนี้นะครับ Hotspot ก็คือ Moto G ห้า จี Plus ผมจะกด exit นะครับ ตอนนี้มาอยู่คำว่าแอปทั้งหมดแล้วนะครับ กดโอเค ผมโหลด True ไอ ดี มาแล้ว ก่อนจะใช้งาน Google ทางซ้ายมือต้องใช้อีเมลนะครับ ซึ่งผมก็ยืนยันอีเมลไปแล้วนะครับ จึงโหลด True ไอ ดี มาได้ ก็กดโอเค ไทย พี บี เอส
พอดีกำลังก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อสภาพ
ช่องสามสิบหก อันนี้ก็ช่องดาวเทียมนะครับการ์ตูน ช่องพวกนี้ก็ดิจิตอลทีวีจะไม่มีนะครับ เป็นช่องจานดาวเทียมครับ แต่ในที่นี้เราดูด้วยแอปของ True ไอ ดี ก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ต การดูผ่านอินเทอร์เน็ตจะติดลิขสิทธิ์อ่าแต่ถ้าหากว่าดูผ่านกล่องดิจิตอลทีวีดูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จะไม่มีติดลิขสิทธิ์ กล่องดิจิตอลทีวีจะดูได้แต่ช่องก็จะน้อยนะครับ ตอนนี้เหลือช่องประมาณ ยี่สิบ ช่องบวกลบหรือเปล่า เปิดตัวที่แรกก็สามสิบ สี่สิบ ช่อง ก็ล้มหายตายจากกันไปนะครับ และนี่คือการดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ และอินเทอร์เน็ตที่ใช้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตฟรีด้วย เพราะว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่มาจากการปล่อยฮอตสปอตของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ซึ่งก็แลกมาด้วย True iSwitch นะครับ แพ็กเกจเน็ตฟรีหนึ่งกิกะไบต์สามวัน ใช้งานได้ถึงวันที่ สามสิบ เราก็เอามาดูทีวี ดูได้นะครับ ดูไม่สะดุดด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ